ผมนายอ๊อดแสงแก้ว อายุขณะนี้ก็ 64 ปีครับทำงานเกษตรมาเกือบ 30 ปี ครับมีพื้นที่อยู่ประมาณ 38 ไร่ ก็ได้ตั้งเป็นศูนย์ของ GPS ของจังหวัดเชียงรายหนึ่งเดียวในอำเภอเทิงครับ
ครับผมนายกิติศักดิ์สมนานะครับ เจ้าพนักงานการเกษตร ปฏิบัติงานจากสถานีพัฒนาที่ดินเชียงราย ก็สำหรับ กรมพัฒนาที่ดินที่เราได้เข้ามามีส่วนร่วมในของกลุ่ม PGS อย่างแรกก็คือเราจะแต่งตั้ง มิสเตอร์เกษตรอินทรีย์ในพื้นที่นะครับ ก็เพื่อให้ ประสานงานกับกลุ่มเป็นพี่เลี้ยง ก็สำหรับกิจกรรม ที่พัฒนาที่ดินเข้ามาสนับสนุนในส่วนของ PGS ก็คือ การทำปุ๋ยหมักอินทรีย์ แล้วก็การทำน้ำหมักชีวภาพ แล้วก็ทำสารน้ำหมักไล่แมลงนะครับ ก็เพื่อให้เกษตรกรเนี่ยในกลุ่ม PGS ของเราเนี่ย ลดใช้สารเคมีหรือว่าไม่ใช้เลย เพราะว่ากลุ่ม PGS เนี่ยของเราจะไม่มีการใช้สารเคมี
ก็กิจกรรมในสวนก็มีปลูกข้าวเป็นหลัก แล้วก็มีลำไยมี พืชผักต่างๆฮะ
สำหรับกิจกรรมที่อื่นๆที่เราเข้ามาก็คือในเรื่องของการปรับปรุงดินพืชปุ๋ยสด สารปรับปรุงดินก็คือโดโลไมต์นะครับที่ให้เกษตรกรได้ไปใช้
คือช่วงชีวิตที่ผ่านมาเราก็เดินทางไปหลายหลายที่เนาะแล้วก็ไปเจอสภาพการเป็นอยู่ของเกษตรกรนะรุ่นพ่อรุ่นแม่มันก็ตายไปกี่รุ่นแล้วก็อยู่กันไม่ได้เพราะว่าใช้สารเคมีเยอะลงไปก็เลยหันมาทำ อินทรีย์ดูกับทดลองกับ แปลงตัวเองครับเอาตัวเองเป็นหลักก็เลยทำมาตลอดเลยก็ชักชวนทำกลุ่ม GPS ก็เดี๋ยวนี้ก็อย่างอำเภอเทิงก็มีอยู่ประมาณ 30 กว่ารายครับ ก็ได้มาตั้งศูนย์เรียนรู้อยู่ตรงนี้ฮะ ก็มีฐานเรียนรู้อยู่ประมาณ 4 ฐาน ครับมีฐานประมงฐานปศุสัตว์ฐานจัดการดินและปุ๋ยและฐานที่เกษตรทฤษฎีใหม่ เราก็เป็นสื่อกลางระหว่างเจ้าหน้าที่กับเกษตรกร ชักนำให้ความรู้แล้วก็มีงบประมาณสนับสนุน ได้คำแนะนำจากเจ้าหน้าที่ของพด.เข้ามาร่วมกลุ่มกันครับก็ได้ไปอบรมที่เชียงใหม่เมื่อปี 59 ก็เลยมาจัดจุดร่วมกันจัดตั้งกลุ่ม GPS เกิดขึ้นมา
สำหรับกลุ่มของ หมอดินอ๊อดนะหรือเป็นที่เป็นศูนย์ PGS เนี่ยก็คือ ศูนย์ของเราเนี่ยได้ตั้งมาปีนี้ก็เป็นปีที่ 3 ละก็คือ ถือว่าประสบความสำเร็จไหมก็ประสบความสำเร็จครับเพราะว่า มีเกษตรกรเนี่ยเข้ามาศึกษาดูงานตอนนี้อำเภอเทิงนะครับก็คือมีเกษตรกรที่สนใจในเรื่องของอินทรีย์เพิ่มมากขึ้นพัฒนาที่ดินก็คือเราก็คอยเป็นพี่เลี้ยงให้กับเขาไปอย่างนี้ครับเพื่อสนับสนุนในเรื่องกิจกรรมประสานงานกันเรื่อยไปนะครับผมสำหรับเกษตรกรหรือว่าผู้ที่สนใจนะครับสามารถเข้ามาเรียนรู้ หรือว่ามาศึกษาในเรื่องของเกษตรอินทรีย์ได้ที่ศูนย์เรียนรู้ ของอำเภอเทิงก็ตั้งอยู่ที่ตำบลงิ้วนะครับศูนย์หมอดินอ๊อด แสงแก้วนะครับก็คือแกเนี่ยสามารถถ่ายทอด ความรู้ให้ได้ตั้งแต่เรื่องดินเพราะว่าแกเป็นหมอดินตำบลของอำเภอเทิงด้วยครับผม
ถ้าจะฝากก็ ถ้าท่านจะ เดินทางไปที่จุดที่ท่านจะเดินทางไปนะก็คือตั้งเป้าหมายความหวังไว้ อย่างที่ท่านเคยทำเคมีมาก่อน เห็นว่าท่านไปไม่ไหวหรือว่าไปไม่รอดก็หันมากลับอินทรีย์ครับ เพราะอินทรีย์ได้เป็นทางเลือกที่ดีสำหรับเกษตรกร ของคนไทยเลยนะฮะอีกข้อหนึ่งที่ผมขอเสนอแนะคือระบบอินทรีย์ต้องรักษาระบบนิเวศให้ดีที่สุดเพื่อจะป้องกันโรคและแมลงต่างๆ ถ้าท่านยังทำอินทรีย์อยู่ไม่รักษาระบบนิเวศให้ดีตรงนี้ก็ไม่มีผลประโยชน์ที่คุ้มค่านะฮะ